563คูณด้วย
500
เท่าไหร่นะครับ581อ่ะ1คูณ3เป็น1 6เป็น
6
1 9เป็น
9
อ่ะ8อยู่หลักอะไร8 3เป็นนะ8 3เท่าไหร่8 3 24ใส่4ตรงหลักไหน อ่ะใส่4ทด8 6เป็น8 6 48กับบวกตัวนี้อีก2เป็น50ใส่0ตรงหลักไหน หลักร้อยอ่ะถูกต้องสุดาใส่0ทด5 8 9 8 9 72บวกตัวทดอีก5เป็น77อ่ะเอาหลักอะไรมาคูณทีเนี้ย หลักร้อยใช่ไหม5 3เป็น
5
5 3 15ใส่5หลักไหน
หลักร้อย
หลักร้อยใส่5ทด
1
5 6
5 30
บวกตัวทดอีก1เป็น
31
31ใส่1 ทด
3 ทด3
5 9
45
5 9 45บวกตัวทดอีก3เป็น
48
48แล้วนำตัวเลขทั้งหมดนี้มารวมกัน อันนี้หลักอะไร หลักสิบอันนี้คูณหลักร้อยใช่ไหม0บวก3เป็น4บวก6เป็น10ใส่0ทด
1
อันนี้รวมกันเป็น10เท่าไหร่5บวก9เป็น บวกอีก1เป็น ใส่5ทด
1
8บวก7เป็น15บวกทดอีก1เป็น
16
16ใส่6ทด
1
4บวก7เป็น
11
11บวกตัวทดอีก1เป็น
12
12เริ่มยากขึ้นยัง
เอา
เริ่มยากขึ้นยังครับ